คนที่จะมาการันตีความอึดกับเราก็คือกรรมการบริหารบริษัทคอมมี่คอร์ปอเรชันจำกัดคุณชาชวานิภูสธีสวัสดีค่ะจ้าจ๋าสวัสดีคับคุณผู้ชมที่ชอบความอึดทุกท่านเราไปพบกับผู้ค้าหขักขันกันเลยดีกว่าค่ะเอาเด็กเอาโเอเเอนเอาเราไม่เอ้เลยดีกว่าตาดิจทไปอะไรค่ะเลยค่ะเอาโย่ คับผู้ชมมามค้าความตื่นกันที่ไร่อมุอ่ยหัวหินฟิทญาณค่ะพี่ทิมทราบไหมคะว่าวันนี้เนี่ยทำไมเราถึงมาที่นี่เพราะที่นี่เป็นไร่อมุ่นแห่งแรกและแห่งเดียวนในอำเภอหัวหินครับพี่จอ้ถูกต้องเลยค่ะและที่พลาดไม่ได้กับกิจกรรมสนุกๆไฮไลท์ที่นี่ก็คือการนั่งช้างชมไล่โอ้ยถูกต้องเลยค่ะไม่ใช่นั่งไล่ชมช้างนะคะคุณผู้ชมกติกาของเราเป็นยังไงบ้างคะพี่ทิมกติกาก็คือนั่งช้างถ่ายภาพ ทีมไหนนะคะถ่ายภาพโดนใจเราสองคนที่สุดก็ชนะ,ชนะไปเลยคอมมี่แบตเตอรี่มาราธอนแบตเตอรี่คนที่สองเลยทุกคนช้าอกู่ตรงนี้ค่ะอ้าวคาดเบลว่ะเบลทาง So cuddly, also so But when we're scheming, we're the meanest. Then these bunnies get real ugly. We're ready to fight, ready to rumble. So keep it right, there won't be no trouble. ไม่รู้เลยว่าขี่ว่ากำลังขี่ช้างอยู่เอาหุ่นขอมีมาช่วงนี้ก็ได้เวลาเลือกรูปผ้าดอนใจแล้วใช่ไหมคะพี่จิมครับถูกต้องครับเจ้าจ๋าชื่อรูปคือเหนือช้างยังมีช้างพี่จิมก็คือบริษัทักษ์ใหญ่ใช่ครับก็เป็นช้างหนึ่งตัวเอ๊ะช้างอกชื่อเสียงระดับช้างโอ้โหได้คะแนนไปเยอะมาก รูปนี้ชื่อว่าแม่จ๋าหนูกลัวคจ๋าจกำลังทำหน้าไม่ไหวแล้วฉันจะลงแลวสังเกตหน้าช้างว่าหน้าช้างเขามีเลสไหนมาสังเกตตาอาจจะกำลังสะบัดแล้วจ๋ากำลังจะกระโดดลงแล้วไม่ไหวแล้วกลัวสังเกตที่ผมด้วยกำลังพลิ้วพลิ้วฉันจะลงแล้วไม่ไหวแล้วคิดเองเองท้งนั้นภาพที่โดนใจผมมากที่สุดนั้นได้แก่ภาพที่มีชื่อว่า เหนเนื้อช้างยังมีช้างจากทีมเอาอยู่ครับแล้วจะจ๋าล่ะก็ชอบเหมือนกันค่ะแล้วก็รู้สึกว่าถ่ายภาพได้สีสันสดใสดีแต่ว่าก็ชอบทีมมืการทุกี่ว่าลูกเขาถ่ายเก่งมากนะคือจับอารมณ์ของช้างเข้บหมดเลยขอเลือกเนื้อช้างยังมีช้างเอาละค่ะเท่ากับผลการแข่งขันออกมาเป็นนั้นว่าเสมอกันทั้งสองทีมมาเป็นแต่งกันเลย ขอบคุณนะคะสถานที่สวยๆไร่องุ่นหัวหินฮิลส์วิญญาตนะคะคอมมี่แบตเตอรี่มาราธอนแบตเตอรีคอนเดปปีสอง